เจริญสุขเจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่มีโอกาส ได้ไปร่วม งานกฐินที่วัดหนองพวงน้อย ตำบลโพกลาง อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็เดินทางกลับมาถึงเขาค้อ เทศกาล เขาเรียกว่าเป็นเทศกาลกฐิน ที่หลายๆวัด <coughs> ก็จะ มีเจ้าภาพผู้มีสติมีปัญญา ไม่มีความตระหนี่ในใจนะตั้งใจมา ทอดกฐิน เพื่อ ทำให้ <coughs> การนี้ เป็นการที่ มีคุณค่า สำหรับ <coughs> การพัฒนา ปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม จะเห็นได้ว่า กฐิน แต่ละวัดก็จะมียอด ของปัจจัยในการปฏิสังขรณ์ หรือในการพัฒนาวัดวาอารามนี่ก็ อาศัยกาเลตทันติสปัญญาวัฏัญญูวีตมัจฉลากาเล ทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ นี่อาศัย พระเข้าใจโยมเข้าใจ ในการจะดูแลเกื้อกูลสร้างคน สร้างพระ สร้างถาวรวัตถุ ปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม นี่ก็เป็น อีกปัจจัยหนึ่งในการจะเกื้อกูลดูแล ใน การ ช่วยกันประคับประคอง งานจะเป็นศาสนา กิจกิจในศาสนาศาสนธรรม ธรรมเป็นคำสั่งสอน ศาสนวัตถุก็คือปฏิสังขรณ์ บูรณะพัฒนาสร้าง ถาวรวัตถุเป็นเครื่องหมายอีกเครื่องหมายหนึ่ง เพราะนั้นในการนี้จึงต้องอาศัยผู้มีปัญญาผู้เสียสละไม่ตระหนี่ถี่เหนียว บางที่บางแห่ง สร้างวัตถุ แต่ไม่ได้สร้าง พระที่เป็นคนสร้างแต่พระพุทธรูป บางที่ บางแห่ง ก็สร้างแต่คน แต่ก็ไม่ได้สร้างถาวรวัตถุนะ เมื่อคนล้มหายตายจากไป วัตถุที่จะเป็นเครื่องหมายในศาสนา ก็หาดูได้ยากเพราะฉะนั้น ในการสืบสานงานศาสนาต้องมีทั้ง ประจักษ์พยานคือวัตถุที่สร้างขึ้นมาเช่นพระพุทธรูป สถูปเจดีย์ที่เป็นร่องรอยของประวัติศาสตร์ที่เราพอได้ศึกษาพอค้นคว้านะ เราจะ เรียนสูงแตกฉานธรรมะมากมายสักเพียงไหน นะพอเราล้มหายตายจากไปมันก็สิ้นไป แต่การสร้างถาวรวัตถุมันก็จะอยู่ได้นานกว่าอายุขัยของเรา เพราะนั้นทั้งศาสนาบุคคล ทั้งศาสนธรรมและศาสนาวัตถุ ต้องอาศัยเกื้อกูลซึ่งกันและกันประคับประคองกัน เพราะนั้น ที่หนองพวงน้อยนะ วัดหนองพวงน้อยที่ตำบลโพกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานั้น ท่าน เจ้าอาวาส ท่านเจ้าคุณ ใหม่เขาเรียกว่าท่านเจ้าคุณ วชิรปัญญาธร สมณศักดิ์ใหม่ยังไม่คุ้นเคย เพราะนั้นท่านก็ สร้างหลายที่ เป็นการ ทำให้ดูอยู่ให้เห็น ทำให้ดูอยู่ให้เห็นเป็นที่น่าปลื้มใจ เป็นที่น่า อนุโมทนา ด้วยและวันนี้ก็มีโอกาสได้ไปกราบท่านพระอาจารย์อานนท์ อภิชาโต ที่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่เคารพนับถือท่านแล้วก็ท่านดำริที่จะเทปูนรอบโบสถ์นะ จะจัดพระป่าที่วัด ประธานพร ตำบลท่าเยี่ยมอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะ ก็ร่วมบริจาคปัจจัยช่วย ท่านไป พอ นั่นแหละการสร้างถาวรวัตถุก็ดีการสร้าง ศาสนธรรมการเรียนการศึกษาก็ดี ล้วนแต่เป็นองค์ประกอบที่เป็นส่วนหนึ่งที่จะ ช่วยในการเผยแพร่หรือเผยแผ่พระพุทธศาสนา ในรูปแบบต่างๆให้สมบูรณ์เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้น ถ้าเรามองศาสนาให้รอบด้าน มองศาสนา ให้ครอบคลุมจริงๆไม่มีส่วนใดเลยที่จะไม่มีประโยชน์ในศาสนา ไม่มีส่วนใดเลยที่จะไม่มีคุณค่า ในการศึกษาและสิกขาบททั้งหลาย แม้แต่การกฐินนี้ จะเป็นในรูปแบบ <coughs> ของวัตถุ จะเป็นรูปแบบของบุพกิจบุพกรนะ ก็ล้วนแต่นำมาเช่นบุพกิจ กิจที่จะพึงทำกับกฐินเช่น ตัดผ้า เนาผ้าเย็บผ้าซักผ้าย้อมผ้าพินทุผ้า อันนี้ต้องอาศัยความรู้ความชำนาญความเคยชิน แต่จะทำอย่างไรจึงจะออกมาเป็นผลงานที่สมบูรณ์แบบทีนี้บุปกรณ์ ก็มี น้ำ มีเข็มมีด้าย น้ำย้อมน้ำฝาดนะแล้วก็ เครื่องซัก อุปกรณ์มี ดินสอปากกาที่จะพินทุ ก็ดีน้ำ ต้มน้ำฝาดก็ดีน้ำขบเคี้ยวขบฉันก็ดีอุปกรณ์ต่างๆ ที่เอาเนื่องด้วยให้งานมันขับเคลื่อนไปนี่ก็ถือว่าเป็น กิจกิจหนึ่ง เมื่อบุคคลผู้มาร่วมกันมากๆที่จะ เกิดความเข้าใจได้แลกเปลี่ยนทัศนะได้คุยกัน ถ้าไม่มีงานบุญงานกฐิน ก็ได้ไม่ได้มาเจอกันพอมาเจอกันก็ได้แลกเปลี่ยนกันได้คุยกัน เป็นการถามไถ่ไล่เลียงกันและกันได้ นี่ก็จะเห็นว่าการ กิจกรรมที่เรามาร่วมกันก่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี ก่อให้ความเป็นปึกแผ่นในหมู่คณะและแว่นแคว้นได้ เพราะฉะนั้น งานต่างๆจึงต้องอาศัย ผู้รู้ผู้เข้าใจ พัฒนาคน พัฒนาธรรมพัฒนาวัตถุ ต้องควบคู่กันไปอย่าให้สุดโต่งส่วนใดส่วนหนึ่ง นะ อย่าให้เล่นแขวนนักอย่าให้ฟุ่มเฟือยนัก อย่าให้อัตคัดจนเกินเหตุ มันก็จะลำบากเพราะ มนุษย์เรา ก็ให้พอพอเหมาะพอสมพอควร เอาพอ พองามนะ ยิ่ง ในโอกาสที่เราท่านทั้งหลาย ได้ร่วมกันทอดบุญกฐินทำงานทำการการกฐินนี้ ด้วยปัญญาแล้วนะด้วยความเข้าใจ ทั้งฝ่าย ฆราวาสหรือฝ่ายภิกษุสงฆ์ ถ้ามีเป้าหมายอันเดียวกัน เป้าหมายอันเดียวกันมันก็จะ ทำให้ศาสนามั่นคง และก็น่าเชื่อถือ น่า ศึกษาและเรียนรู้เอาไปสู่การพัฒนา เพราะผู้รู้พุทธสารกิจคือกิจที่พระพุทธเจ้า หรือกิจในพระพุทธศาสนา ที่ภิกษุสงฆ์องค์สามเณรที่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา จะร่วมด้วยช่วยกันนะเพราะอาศัยความสละความขี้เกียจสละทรัพย์ สละความเห็นแก่ตัวเขาเรียกว่าเป็นผู้มีปัญญา จึงจะทำให้เกิดความสมบูรณ์ในพุทธศาสนาได้ ผู้รู้พุทธารถารกิจ รู้กิจกับพุทธศาสนารู้กิจกับพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงตรัสแล้วก็ ทำให้ดูอยู่ให้เห็นเราก็ ลองน้อมมาดูที่ตัวเราเราได้ทำประโยชน์อะไร เราได้รู้จักตัด ตัด ตัดส่วนที่ มันเกินดีไปออก แล้วก็ปุปะเย็บดึงสิ่งที่มันขาดแคลน เติมเต็มให้มันสมบูรณ์เกิดขึ้น เขาเรียกว่า ยาวบั่นสั้นต่อ ก็คืออันไหนที่มันยาวไปก็ตัดอันไหนที่มันสั้นไปก็ต่อ อันไหนเราขี้เกียจเราก็เสริมเข้าไปให้มันขยันขึ้นอะไรที่มันขยันเกินเหตุเราก็ ดูแลปรึกษาตัวเองไม่ว่าสิ่งนั้นจะมีคุณหรือมีโทษ เราก็ต้องใช้สติปัญญาที่จะต้อง คัดสรรสิ่งที่ดี สิ่งที่มีประโยชน์ให้เกิดขึ้น กับตัวเราให้มากที่สุดเพราะการกฐินนี้ มันเป็นการของผู้มีสติมีปัญญา ผู้ไม่ตระหนี่ถี่เหนียว ผู้รู้จักพูด รู้จักคิดรู้จักทำ ยิ่งเข้าใจยิ่งทำมันก็ยิ่งมีพลังมีปิติก็ปุญญานิปรโลกัสมิงวิราโหนติปานินันตินะกำลังของบุญมันจะเป็นพื้นฐานเป็นญาณญาณัง ปานำส่งจิตวิญญาณของเราญาณญาณังเป็นภพเป็นภูมิของจิตของเราที่จะนำไปสู่ความสุข สุข โขปุญญสะอุจโยสุขโขสุขขัง ยังจิตของเราให้มีแต่สุขไปขังไว้ในใจ ใจไปอยู่กับสุขมันก็จะ ยิ่งก่อให้เกิดความ ชัดเจนในตัวตนในกายวานาคืบของเรา โดยกายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะระพันตเถ ปะทักขินีนี่ก็คือ การดูแล ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ที่ก่อให้มันเกิดความประณีตคือประทักษิณเวียนไปสู่ความเจริญ เวียนขวาเนี่ยครับเรียกประทักษิณเวียนไปสู่ความเจริญเราไม่เข้าใจตรงไหนเราก็ศึกษาวนเวียนจนมันแตกฉานจนหายสงสัย เราจะได้ยกระดับจิตของเราให้สูงขึ้น ไม่มัวเมาลุ่มหลงทรัพย์สินสลิงคารในโลกใบนี้จนเกินเหตุเป็นเกิดให้เกิดทะเลาะวิวาท เกิดให้เกิดทะเลาะเบาะแว้งเกิดกินแหนงแคงใจกันเพราะทรัพย์สินสลิงคารเหล่านี้เป็นสมบัติของโลก โลกนี้เขามีเอาไว้ให้อาศัย มี ให้เรา ได้มาอาศัยสร้างบารมีเท่านั้นเองไม่มีอะไรที่จะ ก่อให้เกิด <coughs> ยิ่งหย่อนไปกว่านั้นเลยนะ ร่างกายนี้เราก็ เอามาใช้ได้แค่หมดอายุขัยก่อนจะหมดอายุขัยเราก็ใช้กฐินนี่เขาเรียกว่าไม้สะดึงคือดึงตัวเองเข้ามาสู่หลักศีลหลักธรรมดึงตัวเองเข้ามาหาความจริงดึงตัวเองเข้ามาศึกษาสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆในจิตในใจของเราโอปนยิกธรรม น้อมไปสู่จิตสู่ใจโอปนยิโกน้อมเข้าไปดูว่าสิ่งที่เราต้องการนั้น คำตอบมันคืออะไรเป้าหมายคืออะไรเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนา กับทุกท่านที่เป็นเจ้าภาพกฐินก็ดี ที่ร่วมอนุโมทนากฐินก็ดีช่วยสร้างสรรค์งานศิลปะในงานพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งขึ้นไปแต่ตามพุทธภารกิจ กิจที่พุทธะทั้งหลาย จะต้องมาร่วมแรงร่วมใจร่วมมือนะร่วมสติปัญญาประชุมกันเป็นองค์กรที่ ใช้ ผู้มีปัญญา มีสติ มีความเห็นที่ตรง ตรงปรกตรงกฐินตรงการตรงเวลาตรงบุคคล ตรงทรัพย์สินสลึงคารที่จะการออกไปดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็ขออนุโมทนากับเจ้าภาพทุกท่านทุกวัดทุกวาที่ได้ทำ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นแหละ มีอานิสงส์ของกฐิน ให้ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนไม่ต่ำกว่าคนและจะไม่จนกว่าใครทุกภพทุกชาติทุก มิติที่ท่านไปจุติเคลื่อนเข้าไปเกิดด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ